ธนกรรทสช.ชี้ควรมีแบ่งโควต้ารัฐมนตรีให้ชัดเจนก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีไม่รู้เรื่องพรรครวมไทยสร้างชาติขอนั่ง2กระทรวงรอประชุมวันนี้วันที่ 15 สิงหาคม 66 นายธนกร วังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติให้สัมภาษณ์กระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยจะเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติไปหารือเพื่อจัดตั้งรัฐบาล ว่าเรื่องนี้ตนยังไม่ทราบแต่วันนี้พรรคจะมีการประชุมผู้บริหารและสสในเวลา 15 นาฬิกาซึ่งตนเข้าใจว่าหากมีอะไรคืบหน้าหัวหน้าพรรคคงจะแจ้งในที่ประชุมให้ได้รับทราบส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมองว่าทิศทางการเมืองก่อนโหวตควรหารือให้จบก่อนในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ใช่โหวตไปแล้วหารือกันภายหลังซึ่งตนคิดว่าหากมีการหารือกันก่อนแล้วโหวตก็น่าจะจบได้เมื่อถามว่าการหารือต้องพูดคุยถึงรายละเอียดการเข้าร่วมด้วยหรือไม่นายธนกรกล่าวว่าโดยธรรมเนียมปฏิบัติทางการเมืองหากย้อนไปก็ต้องมีการหารือแล้วคุยกันให้จบก่อนในทุกเรื่องแต่ถ้าสมัยนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงตนก็คิดว่าสามารถทำได้อยู่ที่แกนนำการจัดตั้งรัฐบาลแต่เท่าที่ตนดูบรรยากาศการหารือต่างๆกับพรรคที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีอุ๊งอิ๊งเช็คอินดูไบโพสต์สตอรี่ทักษิณตรวจสุขภาพตาฟังอีกมุมตำนานครูกายแก้วหรือแท้จริงท่านเป็นพรหมรากสดปฏิพัฒน์โต้ปมโพสต์เบียร์รับภูมิใจผลิตภัณฑ์คนพิษณุโลกอัดโทษหมู่ 32 เมื่อถามต่อว่าพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลใช่หรือไม่นายธนกรระบุว่าตนเข้าใจว่าถ้าจะร่วมทางหัวหน้าก็จะต้องมีการพูดคุยกันเพราะถ้าเรายึดหลักประเทศชาติและประชาชนก็จะสามารถพูดคุยกันได้หมดรวมถึงยืนยันว่าในเรื่องโควต้ารัฐมนตรีก็จะต้องมีความชัดเจนก่อนโหวตเลือกแก้นนายกรัฐมนตรีเมื่อถามถึงกระแสข่าวที่พรรครวมไทยสร้างชาติอยากได้โควต้ากระทรวงพลังงานและกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายธนกรกล่าวว่าเรื่องนี้ตนไม่ทราบและก็ทราบเท่าที่สื่อมวลชนรู้ส่วนเรื่องกฎเกณฑ์ใหม่เบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุรัฐบาลนี่ไม่ได้วางยารัฐบาลใหม่ขออย่าบิดเบือนเป็นประเด็นการเมืองยันไม่มีรัฐบาลไหนอยากให้ประชาชนเดือดร้อน